จีนตรวจพบสารต้องห้ามในปลาเก๋าที่ส่งออกมาจากสองบ่อเลี้ยงปลาเก๋าที่ฝั่งเหลียวเมืองผิงตง จึงสั่งห้ามนำเข้าปลาเป็นจากทั้งสองบ่อดังกล่าวนะครับแล้วก็จะเสริมการตรวจปลาเป็นที่นำเข้าจากไต้หวันของเจ้าอื่นๆอีกด้วยครับคุณไต้เจ้าจงเจ้าของบ่อเลี้ยงปลาเก๋าบอกว่าลูกปลาเก๋าที่เขาเลี้ยงอยู่นั้นปล่อยลงบ่อตั้งแต่เดือนสิงหาคมซึ่งก็รู้เรื่องการเลี้ยงปลาอย่างถูกต้องแต่เมื่อถูกห้ามส่งออกนั้นก็จะทำให้เดือดร้อนมากทีเดียวชื่อเสียงที่รุ่นพ่อทำไว้ต้องมามัวหมองไปชั่วพริบตาแต่ว่าก็สงสัยว่าน่าจะมีบุคคลที่ไม่หวังดีแอบเอาข้อมูลของตนไปใช้ บ่อเลี้ยงปลาเก๋าอีกแห่งที่ผิงตงก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเหมือนกันคุณหวังจื้ออี้เจ้าของอีกแห่งก็บอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันไม่ใช่ถูกใส่ความปลาก็ต้องแช่แข็งยังขายไม่ได้สินค้าที่ถูกตรวจพบก็เป็นปลาของหลายบริษัทรวมกัน ผู้ประกอบการที่มีประสบการณ์การเลี้ยงปลาเก๋ามามากกว่า สี่สิบ ปีได้ออกมาชี้แจงความบริสุทธิ์ของตนน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเอื่อมระอาไม่รู้ว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหน ส่วนนายเฉินโอเฉียนรองผู้อำนวยการกองประมงเทศบาลเมืองผิงตงก็บอกว่าตอนนี้นั้นก็กำลังใช้มาตรการอุดช่องโหว่และความรู้ที่ถูกต้องแก่ผู้เลี้ยงและบ่อทั้งสองแห่งนั้นก็ยื่นขอรับการตรวจสอบอีกครั้งซึ่งก่อนที่จะทราบผลว่าได้มาตรฐานก็ยังคงไม่ให้ส่งไปจำหน่ายในตลาดนะครับ ปลาเก๋าไต้หวันนั้นส่งออกถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นการส่งออกไปยังจีนและฮ่องกงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และผู้ประกอบการโยงไปถึงกรณีที่จีนเคยสั่งห้ามนำเข้าสับปะรดจากไต้หวันซึ่งตอนนี้ก็ได้แต่รอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบให้ชัดเจนเท่านั้นกฤษณัย สประภาสรายงาน